ทำไมไม่ส่งคนดีๆให้เข้ามาสักที เจอแต่ อะไรก็ไม่รู้อะที่ไม่เคยร้องขอแต่ได้มาจังเลย คนมีเจ้าของแบบเนี้ย คนที่คลุมเครือแบบเนี้ย แล้วก็ได้แต่ ภาวนาบางครั้งอาจจะนอนภาวนานะ ขอให้หลุดพ้นจากวงจรนี้สักทีเถอะ อยากได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่กับเขาบ้าง คนที่จะมาเป็นครอบครัวมีความรักที่หนักแน่นน่ะ เป็นครอบครัวแบบนี้อยากได้ แล้วก็ กลับไปดำเนินชีวิตของตัวเองต่อไปแบบไม่มีใครแบบนั้นน่ะ แต่มันดีตรงที่ว่าไม่มีใครแบบมีคุณค่า ก็คือสร้างเงินสร้างรายได้ได้โดยไม่ต้องรอใคร ส่วนตัวเขาอะตัวเขาเป็นอย่างไร เด็กดาบ ไนท์ถือถ้วย8ดาบ แล้วก็ไนท์ถือเหรียญ